โอเค ขอดู limit หน่อยนะครับ อ่า ผมรับไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็น quest ที่ ผมจะต้องไป To Soda Islands อืม accept อืม มี quest ด้วย อ่ะ นั้นได้เวลาแล้ว สถานที่ของลูกค้า อืม แอนเน็ตมองหน้าเลย อ่า นี่ เป็น คนที่ให้เราทำ quest เรื่องดอกไม้ ตอนช่วงแรกๆของการเปิดให้เราเล่นเกมนะครับ โอ้ กัปตัน ยินดีที่ได้ เจอคุณ เราเคยเจอกันแล้วละ ไม่อยากจะเชื่อเลย จะมา พบคุณอีกครั้งนั้นกัปตัน โอ้ ยินดีที่ได้พบคุณ ไม่อยากจะเชื่อเลยพวกสิ่งที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่ได้และฉันได้ผ่านมา ได้ ประสบการณ์หลายอย่างนะ กัปตัน อูลาเลีย <laughs> ก็ หลอกเล่าเรื่องเป็นเวลานานเลย เขาเป็น บัตเตอร์นี่เป็น คนติดตามอูลาเลียนะครับ แอม <laughs> โอ้ ฉันพูดมากไปหรือเปล่าเนี่ย เกี่ยวกับตัวเอง เออฉันอยากจะรู้เกี่ยวกับ quest เออ quest ไป ให้ฉันไปที่เกาะโซดา SodaIsland เหรอ ใช่ เกาะโซดา เดี๋ยวนะ คุณยังไม่รู้เหรอว่ามันมีอยู่ เออผมไม่แน่ใจอ่ะ โอ้ ได้ประหลาดใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะ ที่คุณยังไม่ได้มุ่งหน้าไปที่นั่น เด่น อย่างนั้น ผมจะเข้าใจว่าทำไม หลายๆคนเนี่ย พูดกันว่าเขาไม่เคยได้ยินชื่อเกาะเนี้ย ซึ่งเกาะนี้เป็นมีชื่อเสียงในด้านโอ้ ด้านการท่องเที่ยวเลย ฉันก็ ไม่ได้พบผู้คนเยอะแยะ และอาจจะเป็นคนที่ รู้เรื่องเกี่ยวกับมันนะเกี่ยวกับเกาะเนี้ยอย่างนั้น อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่ว่า ฉันก็มี ความคิดว่า สถานที่ที่มันจะอยู่เนี่ย อยู่ตรงไหน แล้วก็เราต้องมุ่งหน้าไปนะ แล้วควรจะไปกันเลยดีไหม อ๋อบัตเตอร์ว่าโอ้ได้ครับ อ่าคุณผู้หญิง ฉันหมายถึงเอ่อ คุณอุลาเลียอืม พวกเรายังไม่ได้ เสร็จสิ้นที่ภารกิจที่นี่เลย แล้วเราจะไปกันได้ไหมล่ะ โอ้ ไม่ต้องกังวลนะ มาไปด้วยกัน เดินทางกันไป โอ้ คุณผู้หญิง <laughs> เอาแต่ใจตัวเลยเขาหวังว่าเป็นอย่างนั้น เราก็มี quest ที่จะต้องไป ที่ เมืองโซดา เกาะโซดา โซดาเนี่ยครับ จากแผนที่ก็จะเห็นว่าอยู่ ถัดออกไปจาก ฝั่งแอฟริกา นะครับ เมืองคาลิปิป ออกมาเนี่ยก็จะเจอ เกาะโซดานี้ อยู่กลางทะเล มหาสมุทรเลยครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น อเมริกาใต้นะครับ ถึงที่นู่นแล้วก็จะเข้าเมือง ดูว่ามีกิจกรรมอะไรนะครับ มาแล้วครับ มาถึงเกาะโซดา คนวิ่งกันขวักไขว่เลย เป็นการมาครั้งแรกเลยก็จะขึ้น การค้นพบ New Discovery โอ้ พอเรารับ quest พา อูราเลียมานี่ โอ้ ดูสิ ที่นี่ช่างงดงามจังเลย มีสถานที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจจังเลยนะ เป็นสถานที่ที่เป็นที่รู้กันของนักท่องเที่ยว แล้วก็จะมีงานเทศกาล เกิดขึ้นนะ เทศกาลเลยครับ นี่ เป็น เทศกาลพิเศษ เกิดที่เกาะ โซดานี่แหละ เราไปดูรายละเอียดกันใน ที่ที่พักโรงแรมกันนะ โอเค เรามุ่งไปที่ ที่พักในโรงแรม โอ้ เสียงอึกกระทึกคึกโครม มีโต๊ะว่างไหมครับ นี่กัปตันกัปตันมาทางนี้ คุณก็สังเกตเห็นโต๊ะว่างโต๊ะหนึ่งด้านหลังของ อุลาเลีย ใครกำลังคอยคุณอยู่ เฟอร์ราริส เอ้ยโต๊ะของฉัน อะไรเนี่ยโจรสลัดมาแย่ง เอ้ยฉันมาถึงก่อนนะคะ อันนี้ยูริไอ้ แก๊ง โจรสลัดสามซ่าครับ ตั้งแต่ ช่วงที่เป็น ตามหาดอกไม้เขาก็ออกมาอาละวาดอยู่ ฉันมาก่อน ฉันมาก่อน ฮิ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  ถูกต้อง พวกเรานั่งเลย ฮ่าฮ่าฮ่า นี่คุณกำลังล้อเล่นกับฉันเหรอ นี่โต๊ะของพวกเรานะ นี่ อุลาเลีย แม่ของขึ้นละ เอ๊ะ เอ๊ะ บัตเตอร์ อ่า ใครเนี่ย อ๋อ ที่เป็นพนักงานอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็เป็น superior maid ที่เราสามารถจ้างใน การเทศกาลตรงนี้ครับ ขอประทานโทษนะคะ ใครเป็นคนมาคนแรกคะ ไม่ควรจะมา แย่งกันนะคะ ฉันสัญญาว่าจะ เคลียร์โต๊ะจัดการโต๊ะให้เรียบร้อยโดยไว ฉันจะสามารถ ให้ฉันทำ สักครู่ได้ไหม เออไอ้เจ้าสลัดว่า เอ๊ะ เจ้าเป็นใคร เออ ไซราซาลัม <laughs> เมด ของเราเป็นพนักงานอยู่ที่นี่เนี่ย ก็ไม่เคยเห็นคุณอยู่ที่นี่มาก่อนนะ ฉันคือ ไซราซาลัม เป็นพนักงานที่โรงแรมนี้ค่ะ นี่ โอ้ใครเนี่ย มาลาเบล เออ ฉันไม่แน่ใจว่า คุณจะกล้าหรือจะ อะไรกับเราไหม นี่เป็นพวกของนั่นเหรอ โอ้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 ไม่เคยเจอครับ พวกของโจรสลัดเหรอ Disappointed ดูถูกแล้วเหรอ คุณไม่อาจจะมีความคิดเกี่ยวกับความน่ากลัว ด็อกเตอร์คือ เออ เดี๋ยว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  อ่า นักท่องเที่ยว <laughs> เป็นเป็นที่อยู่ที่อู่ต่อเรือไง มีอะไรยุ่งอยู่กับซาลัมเหรอ โอ้ นี่นี่ มีบอดี้การ์ดร่างเบิ่มอยู่ด้วยนะ ใครมา ละลานซาเลมของฉันล่ะใครกันเออ โอ้แต่ละคนก็ ช่วย น้องสาวสวยสวยของเรา ใครไม่อยากอยู่ที่นี่เดี๋ยวจัดการเลยเนี่ย อะไรนะ นี่ ดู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  ดูอย่ามายุ่งกับ น้องสาวเพื่อนเยอะนะ คนชื่นชมเยอะอ่า ฉันจะจำไว้นะเนี่ย เดี๋ยวคอยดูเถอะ มาลาเบลกับพวกก็รีบหนีออกไปจากโรงแรม โอ้ช่างหยาบคายจริงๆเลย ประสบการณ์ของคุณ ที่เกิดขึ้น ที่โรงแรมนี้ <laughs> ก็ควรจะได้ผ่อนคลายบ้างนะคะอืม จะรับอะไรดีคะ เอาอะไรดี เอาอาหารอร่อยอร่อยหรือน้ำดื่มอ่ะน้ำดื่มดีกว่าอ่ะ น้ำดื่มสดชื่นสดชื่นหน่อยครับ เอาเดี๋ยวจัดออเดอร์ให้นะครับ นี่ คุณแล้วก็อูราเลียก็ อยู่ เล่าการผจญภัยเกิดขึ้นโอ้นี่เกาะแห่งนี้ ไอ้ยาอะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้น ฉันขอโทษค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งเหรอ ทำให้เกิด น้ำหกเหรอ โอ้ไม่เป็นไรฉันโอเคดีฉันเป็น คนที่ท่องเที่ยวกับทะเล แล้วก็ ต้องมา ต้อง เช็ด <laughs> มีเหงื่ออยู่บ่อยๆเออ เอออีกคนหนึ่ง เออซาลัม นี่ไม่ใช่อาหารที่ฉันสั่งนะ <laughs> โอ้ฉันขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะอืม เออโอเคโอเค ฉันก็บางทีก็ ต้อง มีความพยายามเหมือนกัน ดูสินี่คือได้เวลาของฉันแล้วฮ่าฮ่าฮ่า เอาละซาลัม อ่าเช็คเช็คหน่อย อ้าวเช็คเงินเช็คบิล จำนวนเงินห้าแสนค่ะ <laughs> โอ้ แกกินข้าวน้ำแก่แก้วเดียวเองนะ <laughs> โอ้ มีลูกค้ามากมายเลยนะคะวันนี้ คุณอยากได้อะไรดีคะ เอออะไรนี่กี้เรียกเราสั่งไปแล้ว <laughs> เหงื่อตกเลย <laughs> ชัวร์เหงื่อตกเลย เหงื่อตกเหมือนกันเลย อุลาเลียเหงื่อตก <laughs> บัตเลอร์ก็เหงื่อตก เมื่อกี้สั่งไปแล้วนี่นะ มีอะไรผิดพลาดเลยคะ <laughs> อ่า สนุกจังเลยกัปตัน ฉันจะคิดจะอยู่ตรงนี้จนกระทั่งสิ้นสุดงานเทศกาลนะ เออท่านผู้หญิง ลูกน้องของอุลาเลีย เกิดมีอะไรเหรอ เออไม่มีอะไรเหรอครับ <laughs> เอออุลาเลียอย่างเงี้ย เอาแต่ใจนะ ถ้าคิดว่าคุณมีเวลาก็ลองไปดูที่ยูเนียนนะ ฉันแน่ใจว่ามันต้องมี quest ขึ้นมาให้เราเกี่ยวข้องกับเทศกาลนี้ล่ะ โอเค แล้วอาจจะได้เรือลำใหม่ขณะที่คุณอยู่ที่นี่ อ่า ลองดูรอบๆนะกัปตัน โอเค เคลียร์ quest แล้วครับ มี quest ก็เฉพาะเทศกาลนี้นะครับ มาที่เกาะโซดาก็จะมี quest พิเศษให้